ไม่มีใครยืนอยู่จุดสูงสุดได้ตลอดเวลา เพราะคนที่ไม่เคยล้มก็ไม่มีวันเข้าใจคำว่าลุก
Soft piano sound and breathing sound. Beat start drop.
Yeah. อาจจะล้มบ้างเป็นบางวัน แต่ใจฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ โลกมันไม่ง่ายทุกเส้นทางมีฝุ่นควัน ใครจะรู้ว่าฉันผ่านอะไรมาบ้างวันนี้ Yeah. เคยยืนอยู่สูงแล้วก็เคยร่วงลง เคยโดนดูถูกเหมือนฝุ่นที่ปลิวตามลม แต่ฉันเรียนรู้ว่าความเจ็บมันคือครู ถ้าไม่มีแพ้ก็คงไม่รู้ค่าของคำว่าชนะ ทุกเพลงเรื่องตรงนักสู้ แพ้บ้างเป็นบางวัน ชนะบ้างเป็นบางวัน ชนะบ้างในบางครั้ง แต่ใจยังไม่พัง เพราะฉันยังคงฝัน ต่อให้ฟ้าจะหม่นหรือทางมันจะตัน ตราบใดที่ยังมีลมหายใจฉันยังจะไปต่อ แพ้บ้างเป็นบางวัน ชนะบ้างในบางครั้ง แต่ใจยังไม่พัง เพราะฉันยังคงฝัน ต่อให้ฟ้าจะหม่นหรือทางมันจะตัน ตราบใดที่ยังมีลมหายใจฉันยังจะไปต่อ เคยคิดว่าต้องเฟี้ยวต้องชนะทุกเกม แต่โลกนี้มันแฟร์แบบใครรู้บ้างไหม บางวันเราขึ้น บางวันเราลง เหมือนคลื่นในทะเล ไม่มีวันนิ่งไกล ถ้าล้มวันนี้ก็แค่พักไม่ใช่แพ้ ถ้าเหนื่อยวันนี้ก็แค่หายใจลึกๆ ทุกคนมีจังหวะ ไม่ต้องแข่งกับใคร ชีวิตมันคือเพลงไม่ใช่สนามรบ อย่าเอาความพ่ายแพ้ชั่วคราวมาตัดสินคุณค่าทางชีวิต
Yeah.
แพ้บ้างเป็นบางวัน ชนะบ้างในบางครั้ง ชนะบ้างในบางครั้ง แต่ใจยังไม่พัง เพราะฉันยังคงฝัน ต่อให้ฟ้าจะหม่นหรือทางมันจะตัน ตราบใดที่ยังมีลมหายใจฉันยังจะไปต่อ แพ้บ้างเป็นบางวัน ชนะบ้างในบางครั้ง แต่ใจยังไม่พัง เพราะฉันยังคงฝัน ต่อให้ฟ้าจะหม่นหรือทางมันจะตัน ตราบใดที่ยังมีลมหายใจฉันยังจะไปต่อ
Yo ล้มมันนับครั้งไม่ถ้วนแต่ยังไม่เลิก แพ้มันเป็นส่วนหนึ่งของเกมอย่าเพิ่งเบื่อ ใครจะพูดอะไรก็พูดไป เพราะฉันรู้ว่าความจริงมันอยู่ข้างใน อย่างเหงื่อทุกหยดที่หล่นบนพื้น คือรางวัลของใจที่ยังยืน แม้ไม่มีใครมองเห็น แต่ฉันรู้ฉันกำลังเติบโตจากข้างใน โอ้ ความสำเร็จไม่ต้องรีบ แค่ไม่หยุดก็พอ
Yeah. Yo บางวันฉันร้องไห้ตอนกลางคืน แต่เช้าขึ้นมาก็ลุกสู้ใหม่ ไม่มีใครเห็นน้ำตา แต่ฉันเห็นตัวเองในเงาไฟ เคยมีฝันที่โดนเหยียบ เคยถูกหาว่าบ้า แต่ฉันยังเขียนเพลงในหัวใจ ใครจะรู้ว่าเสียงนี้มันคือรอยแผลในใจ ที่ฉันเปลี่ยนเป็นพลังในไมค์ แพ้บ้างเป็นบางวัน ชนะบ้างเป็นบางวัน ชนะบ้างในบางครั้ง แต่ใจยังไม่พัง เพราะฉันยังคงฝัน ต่อให้ฟ้า จะหม่นหรือทางมันจะตัน ตราบใดที่ยังมีลมหายใจฉันยังจะไปต่อ แพ้บ้างเป็นบางวัน ชนะบ้างในบางครั้ง แต่ใจยังไม่พังเพราะฉันยังคงฝัน ต่อให้ฟ้าจะหม่นหรือทางมันจะตัน ตราบใดที่ยังมีลมหายใจฉันยังจะไปต่อ
อย่ากลัวจะล้มเพราะคนที่ไม่กล้าเสี่ยง คือคนที่ไม่เคยเห็นเส้นชัยจริงๆ ทุกเช้าที่ตื่นมาคือโอกาสใหม่ ให้เราได้เริ่มใหม่ครั้งในทุกสิ่ง ฉันไม่อยากเป็นคนที่ดีที่สุดในโลก แต่อยากเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ในโลกนี้
เพราะชีวิตมันไม่ได้ต้องสวยหรู แค่ซื่อสัตย์กับสิ่งที่อยู่ในใจ แพ้วันนี้ไม่ได้แปลว่าพ่าย มันคือการเตรียมใจไว้ชนะในวันหน้า บางวันเรายืนอยู่บนเวที บางวันเราล้มอยู่ในฝุ่นดิน แต่ใจจะยังมีไฟ เรายังไม่แพ้ใครจริงๆ แต่ใจจะยังมีไฟ เรายังไม่แพ้ใครจริงๆ
Yeah.
แพ้บ้างเป็นบางวัน จะแพ้บ้างเป็นบางวัน ชนะบ้างในบางครั้ง แต่ใจยังไม่พังเพราะฉันยังคงฝัน ต่อให้ฟ้าจะหม่นหรือทางมันจะตัน ตราบใดที่ยังมีลมหายใจฉันยังจะไปต่อ แพ้บ้างเป็นบางวัน ชนะบ้างในบางครั้ง แต่ใจยังไม่พังเพราะฉันยังคงฝัน ต่อให้ฟ้าจะหม่นหรือทางมันจะตัน ตราบใดที่ยังมีลมหายใจฉันยังจะไปต่อ
Mi pogalom, oro kon kalom, la ya te di rom, ana yang mi da cha lo ti yen. Ba bong dem ma wan mi ri wan tra kan da shi we. The soft sound and the cat time. Lan ji le fei le. Au e ke sa lo ri ni ma na ri na mong ma ha ti mi. Don, don, don.